โองบอกตรงเลยนะในการศึกครั้งนี้ไม่ไว้ใจอินทปัตกลาตองเลยมันเหมือนมันมีเลขคนยังไงก็ไม่รู้นะ
เพราะฉะนั้นทหารทุกคนอย่าได้นิ่งนอนใจไปเป็นอันขาดในยามศึกสงครามเช่นนี้จัดตั้งเวรยามให้เพียบพร้อม
เฮ้ยจะตั้งเวรยามคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าไป
มาแล้วครับ
ดูให้ดีเผื่อมีใครลักลอบเข้ามาในกองค่าย
เจ้าตุ้มมง
เห็นไหมเนี่ย
พ่อ
เฮ้ย คนนี้ไม่เหม็นจังอะ
และแล้ว
อ้าว
ไอ้ทางนู้นเป็นไงบ้างวะ
ก็ยังไม่เจอกันครับตอนนี้ยังไม่เจอกันครับ
ปลอดภัยดีไม่มีอะไรเลย
ปลอดภัยนะไม่มีอะไรนะ
ไม่ใช่เหรอ อ้าว
เฮ้ย ทางนู้นเป็นไงบ้างวะเฮ้ย เอ้าตุ้มมง
มาดิ
มึงมาไงมึงจิกหัวลุงเลยเนี่ย
พ่อพ่อหนูอยู่ไหน
อยู่อยู่ในกองค่าย
มึงพาหนูไปหาพ่อหน่อย
อ่ะไปไปไปเข้ามาเข้ามาเข้ามาคุณพลคุณพล ลูกชายมาหานุ่น
พ่อ
ตุ้มมง
พ่อจ๋า
มานี่ได้ไงลูก ตุ้มมง มาคนเดียวเหรอ
มามาคนเดียว
เมื่อมองเห็นพ่อถึงกับหลั่งน้ำตาครับเจ้าตุ้มมง
ตุ้มมง ร้องไห้ทำไมอะลูก
ไอ้คุณพลน้องชาย
ไม่ต้องร้องไห้ลูกตุ้มมง
เงียบเงียบลุกเงียบ
ตุ้มมง
หมดคำพูดกับมึง
นี่มันกลางสนามรบ ตุ้มมงมานี่ได้ไงลูก แม่กาวินปล่อยให้ตุ้มมงมาได้ยังไง
พ่อจ๋า เออที่หนูออกมาตามหาพ่อเนี่ยเพราะว่าหนูตามหาแม่ไม่เจอหนูหาแม่ไม่เจอหนูได้ยินเสียงน้องร้องหนูก็เดินไปหาน้องก่อนพอหนูอุ้มน้องอ่ะ น้องน้องนอนทับกระดาษใบหนึ่งและหนูก็หยิบกระดาษใบนั้นขึ้นมาอ่าน
ตุ้มมง ตุ้มมงอ่านกระดาษใบนั้น
อ่าน
ได้ใจความว่ายังไงบ้างลูก
อ่านไม่ออก
ไม่เป็นไรลูก
ยัง
ไอ้หนูเอากระดาษไปนั้นมาปะลูก
ก็หนูเอามาด้วย
เออมามาให้พ่อพ่อดูพ่อจะได้รู้เป็นไง
เดี๋ยวพ่ออ่านให้ฟัง
หนูให้พ่อให้พ่อหน่อย
เอาหนูก็ให้ดิ
ให้
หนูใกล้ๆก็ให้ดิ
ให้พ่อหนู
มึงนี่กูส้นตีนแต่เด็กนะไอ้มงนะ เงียบ
เดี๋ยวพ่ออ่านให้ฟังนะลูก
ไม่ต้องร้อง
กาวิน กาวิน
รู้ความจริงจากจดหมายที่กาวินได้เขียนทิ้งเอาไว้
หนูหาแม่อะ
เดี๋ยวลุงพาไปนะลูกนะ
อ่านจดหมาย แล้วใจเสียง
มองหาแม่มอง
เมื่อรู้ว่าเมียหนีไกล ผัวทำผิดเธอไม่ให้อภัย เมียกลับ
ใจเย็นลูก
มานาย
โทษครับโทษครับ
หน้านี้
โทษแป๊บนะ
นี่พี่มาผิดสัญญา
แม่ แม่อย่ากินมากนะ
กับเมียเพียงห้า
อ่ะ
นาท
แบ่งกันแบ่งกันแม่
ี ไม่ต้องร้องไห้นะลูกตุ้มอง
เงียบลูกไม่ต้องร้อง
ตอนนี้กาวินทิ้งเราไปแล้ว ตุ้มองไม่ต้องร้องไห้นะลูก พ่อเรืองชัยคนนี้ จะเป็นคนไปตามแม่กาวิน กลับมาหาตุ้มองอีกลูกกาวิน
พ่อ
รอพี่ด้วยกาวิน
พ่อพ่อจ๋าพ่อไปไหนไม่ได้นะตอนนี้พ่อกำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะตอนที่ตุ้มมงตามหาแม่เนี่ยตุ้มมงก็ตามหาพ่อด้วยแล้วทีนี้นะนะตุ้มมงก็ไปเห็นไฟ
กาวิน
เห็นไฟหนูก็นึกว่าเป็นกองค่ายของพ่อหนูก็เดินเข้าไปได้ยินคนที่ชื่ออินทปัตกลาตองมาคุยกันบอกว่ามันเอาทหารน่ะล้อมรอบกองค่ายพ่อและทหารเนี่ยนะยิงธนูเพลิงใส่กองค่ายพ่อพอทหารของพ่อหนีตายออกไปมันก็ทหาร ฆ่าทหารพ่อให้ตายเลยแล้วมันบอกว่าโดยเฉพาะพ่อเนี่ยนะเป็นคนหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้ามันบอกว่าจะเอาพ่อเนี่ยขึ้นตะแลงแกงเอาเหล็กเผาไฟร้อนๆเนี่ยสวนทวารพ่อให้ตายเลย
โอ้เฮ้ยตมบงและไอ้พวกนั้นอ่ะมันได้พูดถึงลุงโขงมาไม่รู้
พูด
มันพูดด้วย
น่ากลัวมาก
มันพูดว่าไงลูก
มันบอกว่าลุงโขงอ่ะไม่ต้องเอาเหล็กเผาไฟร้อนๆหรอก
เออเออ
แค่ทั้งข้าวโพดลุงโขงก็ตายแล้ว
โอ้โหใจร้าย
ระแวงหลังไอ้พวกนี้นะ
ตุ้มองได้ยินแบบนั้นจริงๆใช่ไหมลูก เก่งมากลูกเพราะฉะนั้นทหารทุกคน แยกย้ายกันไป เตรียมตัวดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารของอินทปัตกับราตองให้ได้ยามใดที่กองกำลังทหารของอินทปัตกับราตองบุกล้อมกองค่ายของเราหลังจากนั้นทหารทุกคนตีตลบหลัง จับอินทปัตกับราตองฆ่าให้ตายซะ
ได้
แยกย้ายกันไปได้
ไปไปไปแยกไป
ตุ้มอง ไปกับพ่อลูก
ชมการแสดงกันต่อ